สวัสดีชมิรา เรารับทราบถึงความอดทน และความสามารถของคุณในการปรับตัวและปรับตัว ในช่วงเวลาที่ท้าทายผิดปกติเหล่านี้ ความพยายามของคุณได้รับการยอมรับ คุณจะได้รับรางวัลในระยะยาว ความท้าทายทั้งหมดของคุณจะถูกลืม คุณจะได้พักผ่อนในการฟื้นฟูโลกใหม่ คุณจะพบความสุขและความสุขทุกวันในชีวิต คุณกำลังเคลื่อนเข้าสู่ สิ่งที่เคยถูกเรียกว่า แผ่นดินที่สัญญาไว้ เมื่อเขียนสิ่งนี้น้อยคนนัก ที่จะรู้ว่าคำเหล่านั้นหมายถึงอะไร คุณมีเพียงแค่สิ่งที่คุณกำลังประสบในขณะนั้น และเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุด อันที่จริงข่าวสารมาจากพระผู้สร้าง ด้วยพลังแห่งความรักและการสนับสนุน ทั้งหมดที่สามารถมอบให้ได้ ถ้อยคำที่ยึดติดอยู่กับกาลเวลาสำหรับยุคใหม่ โลกใหม่ ยุคของราศีกุม โลกกำลังต้อนรับยุคใหม่นี้ เธอกำลังคืนอำนาจของเธอ และจะสร้างโลกใหม่ อันรุ่งโรจน์พร้อมกับมนุษยชาติ มีพิมพ์เขียวสำหรับโลกใหม่อยู่แล้ว จำเป็นต้องทำความสะอาดมาก มันต้องการการปลุกพลังที่ยิ่งใหญ่อย่างเต็มรูปแบบ ของผู้ที่จะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ คุณจะมีสิ่งมีชีวิตทางช้างเผือกจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามา ซึ่งจะช่วยเหลือด้านเทคโนโลยี และความช่วยเหลือในรูปแบบอื่นๆ เพื่อทำให้เกิดสิ่งนี้ เนื่องจากเราอยู่ในสภาโลก เราจึงปรับให้เข้ากับสิ่งที่คุณกำลังประสบอยู่ในขณะนี้ เราเข้าใจว่าคุณรู้สึกอย่างไร พวกคุณส่วนใหญ่ปรับตัวได้ดี แต่ยังไม่เข้าใจสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผลมากนัก เราขอแนะนำให้คุณอย่าพยายามด้วยซ้ำ เราเห็นภาพรวม และเราเข้าใจว่าทำไมพลังงานที่ไม่สมดุลเหล่านี้ จึงทำงานเพื่อจะได้เห็นการตื่นขึ้นครั้งใหญ่ ไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อให้เข้าใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ตื่นอยู่แล้ว คนอื่นกำลังประสบกับความสุดโต่ง และบางคนก็ยังไม่ตั้งคำถาม โปรดทราบว่ามีการตื่นจำนวนมากปรากฏขึ้นทั่วโลก สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับการตื่นขึ้นของพวกเขา บางคนเร็วกว่าคนอื่น และต้องใช้เวลา เราเข้าใจดีว่าความอดทนของคุณลดลง และเราขอให้คุณอดทนมากขึ้น ความอดทนเป็นส่วนหนึ่งของการตื่น ระบบประสาทของคุณอยู่ในภาวะเสี่ยง และระดับความรู้สึกไว ความเห็นอกเห็นใจของคุณเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสองปีที่ผ่านมา คุณมีขึ้นและลงทางกายภาพของคุณ ในขณะที่แสงการเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์ สุริยุปราคา ดวงอาทิตย์ โลก พร้อมกับจิตสำนึกที่กำลังวิวัฒนาการ กำลังจัดการการเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์ สิ่งมีชีวิตแห่งแสงที่สวยงามของเรา ลูกเรือภาคพื้นดินกำลังได้รับการดูแลและปกป้อง เราพึ่งพาคุณแต่ละคนเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ คุณกำลังอำนวยความสะดวกให้กับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่บนโลกใบนี้ ด้วยพลังและจิตสำนึกของคุณ คุณทุ่มเทและมุ่งมั่นที่จะทำงานที่ต้องทำ เรากำลังทำงานร่วมกับคุณ ร่วมกับระบบดาวอื่นๆอีกมากมาย เรามีส่วนได้ส่วนเสียในความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ เพราะมันส่งผลต่อการสร้างทั้งหมด คุณรู้ และคุณต้องเข้าใจว่า งานนี้มีความสำคัญต่อทุกชีวิตอย่างไร เรารักแผ่นดิน เรารักพวกคุณ ให้ความสวยงามและแสงสว่างส่องประกายในใจคุณ ลูกเรือภาคพื้นดินที่รัก ส่วนที่เลวร้ายที่สุดของภารกิจใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว เราส่งความรักทั้งหมดของเราให้กับคุณ ฉันมิรา